สวัสดีค่ะ วันนี้ fastcommerz จะมาสอนวิธีการติดตั้ง Facebook Pixel ลงใน fastcommerz เพื่อเก็บฐานข้อมูลและพฤติกรรมของลูกค้าที่เข้ามาหน้าเว็บเรานะคะ โดยมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ล็อกอิน Facebook ของเรานะคะ เข้าไปที่เพจ Facebook ของเรา คลิกไปที่แถบเมนูศูนย์โฆษณา คลิกโฆษณาทั้งหมด แล้วเข้าไปที่ตัวจัดการโฆษณา เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เราคลิกที่แถบเมนู แล้วเลือกที่ตัวจัดการเหตุการณ์ ให้เราคลิกที่ไอคอนรูปบวกสีเขียวนะคะ เลือกที่หัวข้อเว็บ เลือกพิกเซลของ Facebook ตั้งชื่อพิกเซลที่ต้องการ แล้วใส่ URL เว็บไซต์ที่ต้องการติดตั้งเข้าไปค่ะ เมื่อเราเสร็จขั้นตอนเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ ให้เรานำ ID Pixel นั้นมาใส่ใน Salepage ของเรานะคะ โดยนำ ID ของ Pixel นั้นมาใส่ในเมนูที่อยู่ในหน้าจัดการ Salepage ที่มีชื่อเมนูว่า Facebook Pixel จากนั้นก็มาติดตั้งในตั้งค่าร้านค้านะคะ จะมีชื่อเมนูว่าเครื่องมือการตลาด ทำการใส่ ID Pixel เข้าไป ก็เป็นอันเสร็จการใส่ Pixel ใน Salepage ไปทำการทดสอบเหตุการณ์โดยใส่ URL ของเว็บไซต์ที่เราใส่ Pixel เข้าไป แต่เราต้องโหลดตัว Facebook Pixel Helper มาก่อนนะคะ เพื่อดูเหตุการณ์ต่างๆแบบเรียลไทม์เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย